ส่งงานนะครับผมวันนี้ New Holland T หก หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ก็ จัดท่อใหม่ยกลำเลยนะครับ พร้อมตีคอหอนนะครับ นี้เป็นคอสามนิ้วนะครับ เออสามนิ้วครึ่งนะครับ ข้ออ่อนสปริงสามนิ้วครึ่งนะครับ เป็นชุดหน้าแปลนถอดแยกได้นะครับทำขาให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วทั้งลำเลยนะฮะ นี่ครับสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ ตัวนี้เป็นขาจับนะครับทำขึ้นมาใหม่นะครับ ถอดแยกได้หมดทุกชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีขากันคอขาดให้นะครับหนึ่งตัวนะครับ นะครับเป็นเหล็กรัดเลสสามศูนย์สี่แท้เหมือนกันนะครับ ข้ออ่อนสปริงนี่มีรับประกันให้นะครับ นี่เป็นชุดหน้าแปลนนะครับ ถอดแยกได้นะครับ นอกจากนั้นคือขายึดนะครับ ขายึดก็ถอดออกจาก ขาเดิมของรถได้นะครับ ยกออกได้หมดนะครับ ส่วนขาตรงนี้นะครับ เป็นขารับน้ำหนักปลายนะครับ กันปลายสั่นปลายคอนปลายหักนะครับ ตรงนี้ก็ถอดออกได้นะครับ เป็นชุดหน้าแปลนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอไฟนะ นี่ครับเป็นชุดหน้าแปลนถอดได้นะครับ ก็ยกออกเลยครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เป็นเลสหมดเลยนะครับ สามศูนย์สี่แท้อย่างหนาทั้งลำนะครับผม ยิงโลโก้ร้านให้ด้วยนะครับ นี่นะ ก็เสียงก็นุ่มๆนะ ไม่ถือว่าลั่นมากนะครับ เนียบๆเนียนๆนะ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ถอยออกมาให้เห็นไปเลย